นักสะสมซื้อ ขวดโค้กอายุ หนึ่งร้อย ปีแค่ สองพันสี่ร้อย บาท เผยราคาประเมินคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม นักสะสมคนหนึ่งได้เล่าเรื่องราวการค้นพบขวดโค้กโบราณที่เก่าแก่ที่สุดขวดหนึ่งในโลก ซึ่งเขาซื้อมาแค่ สองพันสี่ร้อย บาทรู้มูลค่าจริงคนอึ้งกันหมด ผู้ใช้ Reddit ชื่อพาทีแจมสามได้เล่าเรื่องการพบขวดโค้กที่เชื่อว่ามีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีในร้านขายของวินเทจเมื่อกว่า สอง ปีก่อน แต่ในตอนนั้นเขายังไม่มีเงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ประมาณ สามพันสองร้อย บาท สำหรับซื้อขวดใบนั้น อย่างไรก็ตามหลังจากได้ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์โคคาโคล่า เขาพบว่าขวดที่เก่าแก่ที่สุดที่จัดแสดงอยู่มีอายุราวช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และเขาเชื่อว่าขวดที่เขาเจอนั้นเก่ากว่านั้นอีก เมื่อเขากลับไปที่ร้านเดิมก็ดีใจอย่างยิ่งที่ขวดยังอยู่และราคายังลดลงเหลือเพียง เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาท เขาจึงรีบจ่ายเงินและนำขวดไปยังงานประเมินของเก่ารุ่นอเมริกันที่พิพิธภัณฑ์จอร์เจอร์สเตท เรสเวย์ เขาให้สัมภาษณ์กับ Newsweek ว่าผู้เชี่ยวชาญที่ประเมินราคางงมาก เพราะหาอะไรมาเปรียบเทียบกับขวดของผมในฐานข้อมูลไม่ได้เลยเขาทำได้แค่ประเมินคร่าวๆ โดยบอกว่าไม่เคยเห็นขวดโค้กที่ปิดผนึกจากต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อย แบบนี้มาก่อนเลย แล้วมูลค่าล่ะ เขามั่นใจมากว่าขวดนี้ไม่เคยถูกเปิดมาก่อน เขาเล่าต่อ เขาคิดว่ามูลค่าทางประวัติศาสตร์อาจอยู่ที่ราว หนึ่งพัน ดอลลาร์ ประมาณ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท หรืออาจสูงกว่านั้นมากหากนำไปประมูล ความเห็นจากคนอื่นๆในกระทู้ยังแนะนำว่าเขาอาจทำเงินได้อีกมาก ไม่ว่าจะเป็นการนำขวดไปให้บริษัทโคคาโคล่าเอง หรือแม้กระทั่งขายความลับให้เป๊ปซี่ก็ตาม แต่ในฐานะนักสะสมโคคาโคล่าตัวยงดูเหมือนว่าเขาน่าจะเลือกทางแรกมากกว่าทางหลังอย่างแน่นอน